อ่ะเรียบร้อยอำพ่อหมี นี่เขาก็ หุงข้าวนะทุกคน ซึ่งลุงคนนี้เองนะทุกคนที่ บอกผมครั้งที่แล้วกับคุณลุงก่อนนะ ก็ลมดีนะทุกคนบ้าน แบบดีเลยไม้ทั้ง นี่ แรงมาก ฟังเสียงผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะทุกคน เพราะว่า อย่าเข้ามา เออมันจะเข้ามาใส่อย่างเดียวเลย เดิน อยู่ไม่ได้ละผมว่าเจ้า สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมกลับมาที่หมู่บ้านสายหมอกอีกครั้งนะซึ่งวันนี้ผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งก็เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สักวันหนึ่งนะทุกคน ก็ ตอนนี้เนี่ย ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาค่อนข้างที่จะ หนักนะทุกคนผมก็เลยขอหลบอยู่ในที่ร่มตรงนี้ก่อนสักครู่ เพราะอีกไม่นานเนี่ยก็จะถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วทุกคนเพราะว่าเสียงหมาเนี่ยเห่าค่อนข้างดังนะก็เลยมาเปิดคลิปให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ดูกันก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมเองจะเข้าไปที่หมู่บ้านสายหมอกนะ ซึ่ง ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งก็เพราะว่า ผมอยากจะรู้ว่า ก่อนหน้าวันนั้นน่ะผมเข้ามาแล้วคุณลุงเขาบอกว่าบ้านหลังที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่บ้านของลุงคนนั้นที่ผมไปถามนะทุกคน ก็วันนี้จะไปถามลุงว่าเป็นบ้านใครกันแน่นะ ไปทุกคนก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมผมขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยและดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ก็ไปเดินทางกันลุย ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเองก็มาถึง ศาลหน้าหมู่บ้านแล้วนะซึ่งผมจะขอทำการเคารพศาลตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็จะเดินเข้าไปนะทุกคน ทุกคนก็ฝนตกอย่างหนักเลยนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการเข้าไปเคารพก่อนสักครู่นะทุกคนแล้วก็จะเดินทางเข้าไปต่อเลยเพราะต้องรีบไปแล้วฝนมันตกค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน อ่ะเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทาง เข้าไปในหมู่บ้านกันเลยดีกว่าไปทุกคนไว้พบกันตอนที่เข้าไปในหมู่บ้านนะต้องรีบไปก่อนเพราะว่าฝนมันตกค่อนข้างที่จะหนักและแรงแล้วนะทุกคนเนี่ยเจอไหม ไป ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาถึงในหมู่บ้านแล้วนะซึ่งผมเห็น ขนุนที่มันแก่ค่อนข้างที่จะจัดแล้วนะมันก็เลยสุกคาต้นหรือแตกบนต้นเนี่ยทุกคนเจอไหม มันไม่ได้สุกนะมันแก่ละมันก็สามารถเอาไปบ่มได้แล้วนะทุกคนเนี่ยเจอไหมไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะสองลูกเลยนะทุกคนที่มันแก่จัดๆบนต้นเนี่ย นะทุกคนไปก็เห็นคุณลุงแล้วคนหนึ่งนะ ซึ่ง เขากำลังเก็บของอะไรหรือเปล่า นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณลุงกันเลย ก็ผมเนี่ยก็ได้เตรียมของมาด้วยนะทุกคน เตรียมของมาในกระเป๋านะนี่ทุกคนเขาก็กำลังทำ กับข้าวกันอยู่หรือเปล่านะ เออมึงเจอสวัสดีครับ เหมือนอะไรมึงเจอ
啊，พ่อมาพ่อ
อำพ่อหมี นี่เขาก็ หุงข้าวนะทุกคน ซึ่งลุงคนนี้เองนะทุกคนที่ บอกผมครั้งที่แล้วว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาเป็นคนสร้างเป็นเจ้าของนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านี้ผมเองก็ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะ ถามคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ ที่สุดในที่หมู่บ้านแห่งนี้นะทุกคน ผู้โอ้ยมึงเจอ
โอ้
โอ้โอ้เพิ่งละ
โอ้ฮะ
โอ้กายเผาอยู่ อ๋อเขาบอกว่าลุงผู้ใหญ่ที่ อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็นอนพักอยู่ในบ้านหลังนี้นะเนี่ยทุกคนบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย ผมเองจะขอนั่งพักตรงนี้ก่อน ชินอปล่อยเขามึงเจอเฉยเฉยเฉยเกินเว้ย ผมก็บอกว่าขอนั่งพักก่อนนะครับคุณลุงเพราะว่า
ลา
ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงและหนักมากเลยนะ ผมเองก็ต้องถือกล้องไว้อย่างนี้นะทุกคน ตั้งไม่ได้แน่เพราะว่าฝนมันตกค่อนข้างที่จะ แรงเราไม่สามารถตั้งมุมกล้องเข้ามาหาเราได้นะทุกคน ถ้าเราตั้งแล้วมันเปียกมันจะไม่ได้ถ่ายกันนะทุกคน นี่ทุกคน ฝนตกหนักจริงๆนะที่นี่ก็อยากจะให้ทุกคนพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ก็เกิด พายุวิภาเนี่ยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน เป็นห่วงพี่ๆทุกคนเลยนะให้รักษาสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวผมจะขอนั่งอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน เพื่อที่จะให้ฝน หยุดก่อนแล้วค่อยจะเดินพาไปชมบรรยากาศรอบๆในหมู่บ้านนี้ช่วงที่ฝนตกเสร็จเนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นแบบไหนนะทุกคน นี่นะคุณลุงก็หุงข้าวแบบวิถีโบราณนะทุกคนนี่ ขนาด หนาวขนาดนี้คุณลุงยังถอดเสื้อนะทุกคน ผมเองนี่ก็ไม่กล้านะ มีหวังสั่นแน่แหละถ้าผมถอดเสื้อเนี่ยนะทุกคน ดูดิเปียกหมดแล้วนะทุกคนช่วงมาเนี่ยตอนมาเนี่ยเปียกหมดละ มีบรรยากาศรอบๆข้างนอกผมตอนนี้นะ ฝนเนี่ยตกหนักมาก แล้วก็มีพี่ๆคอมเมนต์มาบอกนะว่าให้ผมเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านสายหมอกแห่งนี้เนี่ยปีละครั้งสองครั้งก็ได้แต่ผมว่ามันนานเกินไปนะเป็นปีเนี่ย ผมเองจะเข้ามาที่เนี่ย เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะ ขอเดือนละไม่ต่ำกว่าสามครั้ง จะเข้ามาเยี่ยมหาบ่อยๆนะเพราะผมเองก็ชอบที่นี่มีความผูกพันที่นี่เหมือนกันทุกคน ฝนเริ่มเบาลงแล้วนะมันมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะฝนเนี่ยมันไม่ได้มาแบบทีเดียวเลยนะทุกคน มันมาแบบ วูบหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วก็มาอีกวูบหนึ่งไง มาทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักกันก่อนนะ ถ้าลงไปข้างล่างหรือฝนหยุดเนี่ยจะ ไปหาคุณลุงก่อนไปทักทายคุณลุงนะตอนนี้ขอหยุดตรงนี้ก่อน ผมว่าคุณลุงเองก็น่าจะนอนอยู่เพราะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการนอนพักผ่อนมากเลยนะทุกคนไป ทุกคนครับพอดีว่าผมเนี่ย กำลังจะออกจากจุดตรงนี้เลยนะก็ฝนก็กลับมาตกอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณยายเนี่ยก็มาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วนะนี่ทุกคน บ้านหลังนี้เลยคุณยายเนี่ย ซึ่งคุณยายเองเนี่ยก็ บอกว่าทำอะไรไม่ได้นะช่วงนี้ฝนตกเนี่ยก็ผมก็ไปคุยกับคุณยายแล้วนะเมื่อสักครู่เนี่ย คุณยายก็บอกว่า ให้ผมเนี่ยมาที่นี่ได้นะแบบ มาแบบว่าไม่ต้องขออนุญาตก็ได้เข้ามาได้ตามสบายเลยนะ พอผมก็บอกไม่ได้หรอกนะคุณยายเราเป็นคนนอกเราต้องเข้ามาเนี่ยเราต้องมีมารยาทเข้ามาขออนุญาตก่อนนะ อ๋อ ผมก็ให้ของคุณยายไปแล้วนะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหมเสียงคุณยายกำลังอยู่ในบ้านนั่นนะ เดี๋ยวผมเองเนี่ย ก็จะลองไป บ้านหลังข้างล่างดูนะที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเนี่ย เพราะว่า มีอะไรพิเศษมากนะทุกคน ทุกคนได้ยินไหม ลมแรงมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเจอในข่าวนะทุกคน ผลกระทบจากพายุวิภาเนี่ยทำให้ สวนทุเรียนของเกษตรกรเนี่ยพังทลายไปหลายจังหวัดเลยนะ ก็ให้กำลังใจพี่ๆเจ้าของ สวนเกษตรกรทุกท่านนะ ให้มี กำลังสู้ใหม่นะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางไปหมู่บ้านข้างล่างนั่นละ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มหยุด เบาลงแล้วนะไป เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนเนี่ยไปดู ลำห้วยด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ย น้ำมันขึ้นสูงขนาดไหนเพราะผมอยู่ข้างบนเนี่ยผมได้ยินเสียงน้ำเนี่ย มาค่อนข้างที่จะดังและฟังเสียงชัดเลยนะ ก็จะไปเยี่ยมหาคุณลุงคนนั้นด้วยเพราะว่ามาวันก่อนผมเจอแค่คุณป้านะคุณน้าผมไม่เจอลุงน้าผู้ชายคนนั้นนะ ไป นี่นะทุกคนตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากจุดเมื่อสักครู่แล้วก็เจอคุณยายมานั่งรอตรงนี้กับคุณตา โทษครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
นี่นะทุกคน ผมก็มาถึงละ เดี๋ยวเข้าไปนั่งพักข้างในก่อนนะทุกคนเข้าไปนั่งพัก
จ้าจ้า พูดมาเนาะไปบ้าง
คุย กับคุณลุงก่อนนะ ก็ลมดีนะทุกคนบ้าน แบบดีเลยไม้ทั้ง นี่ก็มีเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะที่คุณยายเนี่ยเขาได้ตากแห้งไว้ก่อนหน้านี้ละก่อนที่จะมีฝนตกนะ
好呀，我这俺口难弄为么都俺弄会过去，这个
นี่นะ ก็มี
我去他那里
คุณ น้าคนนี้มาอีกคนหนึ่งนะ
好上来我。
เขาก็มาบอกว่าน้ำล้นลงมาแล้วนะจากที่กั้นไว้เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ว่าน้ำล้นฝายนั้นเป็นยังไงนะที่กั้นไว้ อืมใช่ไหม ก็
这个那个，这个俺们俺这个啥，俺从那这样么？这要把个俺没你这不要也。
ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไปดูนะฝายน้ำล้นกันดีกว่านะไปคุณลุงก็บอกให้ลงไปดูได้เลยนะ
嗯。
ไปครับทุกคน นี่ฮะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเองก็ ถึงบ้านหลังนี้แล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆบ้านหลังนี้ ไม่ได้เป็นของคุณลุงที่ผมบอกไว้เขากำลังจะสร้างให้ ผม ที่ผมไปคุยมาเมื่อสักครู่เนี่ย ก่อนหน้านี้นะเขาสร้างให้ผมแต่ก็ต้องเกิดเรื่องที่ผมกับน้องจำปาต้องเลิกลากันเขาก็เลยยกบ้านหลังนี้ให้คนอื่นไป ซึ่งผมเองก็ เข้าใจและไม่ได้เสียดายเพราะผมเองไม่ได้สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมนะ ก็คุณลุง ก็บอกผมอีกอย่างว่าถ้าผมจะมาพักมาอาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้นะเขาก็ไม่ได้ติดไม่ได้ว่าอะไร เขาก็เต็มใจที่จะให้ผมพักผมอยู่ที่นี่นะ ทุกคนต้นแก้วมังกรก็ลูกดกมากเลยนะ ไอ้ต้นเนี้ย เนื้อมันเป็นสีม่วงนะทุกคน สังเกตง่ายๆลูกมันจะเล็ก กว่า นะทุกคนเจอไหมเนี่ยลูกพวกเนี้ย มันจะเล็กกว่า นะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม ไปเดี๋ยวเราลงไป ดูไฟ น้ำข้างล่างดีกว่านะครับทุกคนไป นี่ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเองก็มาแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปเดิน ตรงสะพานนะทุกคน ทุกคน และอีกอย่างหนึ่งบ้านตรงหลังนี้เนี่ยเขาก็ทำการ ทำประตูปิดไว้แล้วนะ ครั้งก่อนที่พวกผมมาเนี่ยยังไม่มีประตูปิดไว้นะ อืม เขาอาจจะเก็บของอะไรไว้หรือเปล่าในบ้านหลังนี้นะ ซึ่งเขาเองก็ ก่อไฟไว้ด้วยเหมือนกันอุ้ยทุกคน น้ำตรงนี้เนี่ย เจอไหม ไหลแรงมากเลย วันก่อนผมมายังไม่ขนาดนี้เลยนะทุกคน ทำไมวันนี้มัน แรงขนาดนี้นะทุกคน ดูดิ ล้นเลยทุกคน ทุกคน ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวให้ไปดูอีกที่หนึ่งตอนนี้เพราะว่าถ้าตรงเนี้ยมันแรงขนาดนี้แล้วที่น้ำตกตรงนั้นล่ะจะเป็นยังไงไปทุกคนเราไปดูที่น้ำตกกันไป ทุกคน ดูน้ำดิ มันแรงมากจากเมื่อก่อนที่ตรงเนี้ยเป็นน้ำใสๆสะอาดสะอาด แต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นสีโอวัลตินไปแล้วนะทุกคน นี่เป็นแค่ น้ำเดี๋ยวให้ดู ที่เป็นน้ำตกไหลมาค่อนข้างที่จะแรงเลยนะทุกคนเจอไหมเมื่อก่อนตรงเนี้ยยังตื้นๆอยู่สายน้ำเล็กๆแต่ ตอนนี้มันกว้างใหญ่โตมากทุกคน เจอไหม นู่น จุดไฮไลท์เลยนะที่บอกว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงและเสียงดังก็มาจากจุดตรงนี้นะ เหมือนจะเป็นน้ำป่าไหลหลากเลยก็ว่าได้นะทุกคนเดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆดูทุกคนเจอไหมเนี่ย ค่อนข้างที่จะแรงหนักนะ ผมว่าถ้าฝนตกแบบนี้เรื่อยๆมาทุกวันทุกวันเนี่ยผมว่าที่ตรงเนี้ยคงจะ ที่ตรงหินที่ผมอยู่ตรงเนี้ยก็คงจะ ไม่เหลือนะทุกคนเจอไหม ผมไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย นี่นะ ดูจากเสียงน้ำก็น่าจะรู้นะว่า น้ำเนี่ยเชี่ยวขนาดไหนทุกคน เจอไหม ดูดิ แรงมาก ฟังเสียงผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะทุกคนเพราะว่า เสียงน้ำค่อนข้างที่จะแรง ดูดิ ว่าแบบถ้า ลงไปอาบเนี่ย มีหวังผมยังไงก็ กระเด็นกระจุยแน่ เป็นแบบ น่ากลัวนะทุกคน แรงขนาดนี้ ก็ที่บอกว่าเนี่ยตรงนี้เลยนะ น้ำล้นละแล้วก็ยังมีฝายข้างบนนู้นนะทุกคนที่เขากั้นน้ำไว้เนี่ยที่มันไหลมาจากบ่อน้ำนาคานะทุกคน มัน ล้นฝายออกมาที่เขากั้นไว้ละ ไปทุกคนอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวอันตรายเกิดขึ้นกับผมอีก แค่ให้มาดูเนี่ยว่าตอนนี้น้ำปริมาณน้ำเนี่ยมันเยอะมากจริงๆเลยนะทุกคน ไป นี่ทุกคนฝนก็ ที่ผมบอกไปนะมันมาเป็นช่วงๆ ไปเราเดินทาง ไป อีกบ้านหลังหนึ่งดีกว่าทุกคน สีน้ำจากตรงนั้นกับตรงเนี้ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกันมากเลยนะทุกคน ก็ต้องคอยระมัดระวังการเดินด้วยนะทุกคนเพราะว่าหินเนี่ยมันโดนน้ำแล้วมันลื่น เราจะเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปหา บ้านคุณลุงที่เลี้ยงแพะดีกว่านะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาอยู่หรือเปล่าหรือเขาจะไปเลี้ยงแพะละ ไปครับทุกคน มาทุกคนก็ อันนี้เนี่ยผมเองก็เดินมา จะถึงบ้านคุณลุงละ ซึ่ง ผมเห็นละแพะก็ยังอยู่ในบ้านนะ ในคอกไม่ใช่ในบ้านขออภัย เสียงน้ำก็ค่อนข้างที่จะ ดังมากเลย หมาตัวนั้นก็ไม่ได้เข้ามานานเนี่ยจำผมไม่ได้เลยนะ นี่ทุกคน แก้วมังกรออกเยอะมาก ถ้าผมมาที่นี่บ่อยๆมันก็คงจะ จำผมได้นะ เมื่อตอนเล็กๆเนี่ยมันยังไม่กล้าอะไรกับผมเลยนะหมาตัวสีดำนั่นนะ นี่ตอนนี้นี่ปีกกาขาแข็งนะทุกคน อย่าเข้ามา มันจะเข้ามาใส่อย่างเดียวเลย อยู่ไม่ได้ละผมว่าเจ้าของคงไม่อยู่ เจ้าของคงไม่อยู่นะ เดี๋ยวออกไปดีกว่า ไม่คุ้ม ควบคุมบ้านได้ดีมากทุกคน จะเข้ามาใส่อย่างเดียวเลยนะถ้าเจ้าของอยู่เนี่ยมันไม่กล้า ทุกคน ไม่คุ้มทุกคนผมไปดีกว่า อันตรายทุกคนถ้าโดนกัดขึ้นมาเนี่ย คงจะ ไม่คุ้มกับที่เรามาถ่ายทำตรงนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมอาจจะต่อคลิปสองเลยนะเพราะว่าวันนี้ผมจะอยู่ที่นี่แบบยาวๆอยู่ ยันมืดยันเย็นพรุ่งนี้เช้าเลย ก็ทุกคน ที่ผมเอาของมาเนี่ยมาให้กับคุณลุงเนี่ยก็คือคุณลุงเขาก็ มาคอยแจกจ่ายแบ่งจ่ายให้กับทุกๆคนที่อยู่ในนี้นะเขาไม่ได้เก็บไว้เพียงลำพังนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นร่มเย็นสุขสบายนะทุกคนที่นี่ ดูรอบๆตอนนี้ก็ ดีนะทุกคน ไปกลับไปนั่ง หาคุณลุงดีกว่านั่งเล่นนั่งคุยกับคุณลุงดีกว่านะคุณยายคุณป้าตาก็อยู่นั้นนะ ก็ดูแบบ มีความสุขนะอยู่ที่นี่กัน ไม่ต้องไปวุ่นวายโลกภายนอกนะทุกคน ผมเองก็อยากจะมีชีวิตที่ ดีแบบนี้เหมือนกันนะ ดูบรรยากาศดิทุกคนรอบๆผมตอนนี้ เหมือนจะมีหมอกลงแล้วนะบนภูเขาเนี่ย ไปทุกคนก็เดี๋ยวผมไปนั่งคุยกับคุณลุงนะ อ่ะทุกคนผม อาจจะต่อคลิปสองให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันเลยนะช่วงที่ผมไปนอนพักที่ บ้าน หลังที่เขาเคยสร้างให้ผม นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ